สวัสดีครับแหมวันนี้พบกับรายการ
สวัสดีครับ ปิดตาท้าชิม
ไม่ให้ VLOGนี้
<laughs> มีคนว่าง
มีคนว่าง
ก็คือเราจะมาทำเมนู
วันนี้ว่างแค่สองคน
ครับก็มาถ่ายแค่นี้
คนอื่นไปไหนคนอื่นไปไหน
ไปเที่ยว
โอเค
ครับ
วันนี้ทีมงานมีเกมมาให้เราเล่น
ครับ
เป็นเกมอะไรครับทีมงาน
ค่ะวันนี้ก็จะให้เล่นเกมปิดหูปิดตานะคะ ก็จะให้พี่สมัครปิดหู
ครับ
ส่วนพี่เติ้ลปิดตา
แล้วทำอาหารกัน
ใช่ค่ะ
โห
ปอง
ปลอมนี่อ่ะ
แรงซะกูตกใจ
และเมนูวันนี้ที่จะให้ทำนะคะก็คือ
ต่อ อย่าบอกนะ โรตี
รถไม่ใช่เอ้ยแต่ก็ได้ผมทำโรตีได้
อะไร อย่างเค้กกล้วยหอมหรือเปล่า
เค้ก
อุ้ยนี่คนนี้เขารู้นะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
คือหักมุมวิกกัน
เค้กสับปะรด
ว่า เค้กสับปะรดแต่วัตถุดิบมึงมีกล้วยหอมมาให้
กล้วยหอม คือยังไง
อีน่าตบนะอีเนี่ย
นี่
อีมึงหลายดอกนะ
เก็บไว้เก็บความแค้นไว้
เค้กกล้วยหอมค่ะ
อ่ะ ครับ
หนูให้เวลาพี่ทำ15 นาที
ครับ
และ30 วินาทีสุดท้ายหนูจะให้
อย่าบอกนะว่าให้เปิดหูเปิดตามาช่วยกันได้
รู้หมดเลยเหรอ รู้หมดแล้วเหรอ
รู้หมดแล้ว
นั่นแหละใช่เลย
มึงซีเรียส spoil ซะ
ไอสัตว์แม่งเดินมาบีบเมื่อกี้
ทำไมพี่ไม่บอกให้คนดูรู้ตั้งแต่แรก
อ๋อโอเค
ให้หนูพูดทำไม
เอ้า ว่ะโทษ ลืมเลยเมื่อกี้พูดอะไรลืมเหมือนกัน
รอเอายังไง30 วิ
ก็คือจะเปิดหูเปิดตามาช่วยกันทำให้เสร็จ
ครับ
ได้
แล้ว
จะแก้ไขตรงไหนก็ได้ แต่ต้องให้ทันภายใน
มี
30 วินาทีสุดท้าย
บทลงโทษหรือว่ารางวัลอะไรไหม
ไม่มีไม่ต้องลงโทษหรอก
ไม่มี
ระวันเป็นปลาแซลมอน
อุ้ยอีกแล้วเมื่อวานขี้แตกไม่หาย
แซลมอนดอง
โอเคแล้วเพลงวันนี้นะครับที่เราจะเอามาใส่หูฟังนะครับเป็นต้องขอบคุณสปอนเซอร์
ต่อ ครับผมจากค่ายเพลง
Love R ไม่ใช่ Love E
Love R Music นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ พี่ แมนโกศิพงศ์
แมนโกยศรีพงศ์
โตแล้วเมื่อก่อนบุกแค่บอย
อ๋อเป็นบอย
แมนโกศิพงศ์
โอเค
มาพร้อมแล้วใครปิดตาปิดหูต้องจับฉลากปะ
ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่ะพี่ปิดตา เป็นคนทำไอ้หมากปิดหูมาโอเค เดี๋ยวผมขอจำของบนโต๊ะก่อน
โอเค
ว่ามีอะไรบ้าง ปิดตา อ่ะ
มาเดี๋ยวฉันปิดให้
นี่ปิดแล้วไง
มึงดูกัปตันฮุก
ลองถามนิ้วดิ นิ้วอะไรกี่นิ้ว
ไม่ได้โกงไม่ได้เลย
เฮ้ยกูต่อยอยู่เนี่ยใครวะ
เฮ้ยไม่ อย่าไปทำเขา กดดันยืนอย่า
เอ้ยผมจะท้าโต๊ะ มาพร้อม
ครับ
ใครให้สัญญาเริ่มหมักใส่หูฟังยัง
ใส่ละ
โอเค
หยิบแป้งขั้นตอนแรก ตอนนี้ผมใส่เป็น
โอ้ยเหี้ยกูสับสนเลย เหี้ยเอ้ย อะไรผมจะเท้าโต๊ะทำไม
มาทางนี้มาทางนี้ ค่อยๆนะ
เริ่มยังไง
แป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์200 กรัมหยิบแป้งอเนกประสงค์ 200 กรัม
กูจะรู้ไหมล่ะ 200 กรัมอ่ะ นี่ไง
อันนี้แป้งอะไร
อเนกประสงค์
อะไรนะ
อเนกประสงค์
ห้านี่มาสอง
อเนกประสงค์
ห้านี่มาเฮ้ย้
โอ
ห้านี่มาสอง
ย
อันนั้นกล้วยแป้งอเนกประสงค์200 กรัม
200 กรัมยังไง200 กรัมยังไง
ลองชั่งน้ำหนักดูว่ามันถึง200 กรัมไหม
ใส่ในไหน
แป้งอเนกประสงค์200 กรัมแป้งเทไป เท เทไปปุ๊บ เขย่า เฮ้ย เฮ้ย ที่จอดจอดจอด
เป็นคุยอะไรครับ
โอ้ย อีกใส่อีกอย่าไปจับอย่าไปจับต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูบอกมึงเองว่า
โอ้ยเหี้ย
มันออกมาหมดหรือยัง
โคตรทรมานเลยจัดเฮ้ยลมพัดปลิวหมดแล้วมั้งแป้งอ่ะ
เกลือ อันไหนคือเกลือวะ อีกตบแรงๆหน่อย
กูจะตั้งใจทำให้พวกครีเอทีฟมันเหวอเลยว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมออกมาแล้วมันกินได้สวยขนาดนี้
ตบแรงๆ มึงบ่นอะไรวะ
ฮะ
มึงบ่นอะไรวะ
กูไม่ได้พูดกับมึง
ไปอีกเหลืออีกเยอะ อีกเยอะอีกเยอะ มึงไม่ต้องเคาะมือเคาะถ้วยเคาะถ้วย ทำงานอ่ะ work hard not work smart you know ใช่ป่าวะ work
หมดแล้วนี่ไอสัตว์แล้วบอกหมดแล้วบอก
work work smart not work hard
กู หมดยัง
ฮะ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว ต่อไปเกลือเกลือครึ่งช้อนชาเกลือตวงมาแล้วเกลือ เกลือ มันไม่ใช่เกลือมันไม่ใช่เกลือ มันอย่า คำไปข้างหน้าหน้าเอา หน้าชิมก่อนชิมก่อน
ชินเพียมึงก็บอกกูซิ
อ่ะ
มึงก็บอกกู
มันขาวหมดเลยกูไม่รู้ว่าอันไหนเกลือ ลองชิมก่อน ลอง <laughs>
เฮ้ยลิ้นกูฟูแล้วเฮีย
เกลือ
ลิ้นกูฟูเลย
<laughs> เอาเกลือก่อนเกลือเอาวางได้วางได้วางไม่อย่าวางในนั้นอย่าวางในนั้น วางยกไปข้างหน้าไปข้างหน้า วาง ลงถอยถอยถอยลงโอเค ไม่ใช่เกลือไม่ใช่เกลือชิม ใช่ไหมโอเคใส่เกลือ1/4ช้อนชา
เออ
กูไม่รู้ว่ามันตวงหรือยัง โอเคไม่เป็นไรผงฟู วางผงฟูครึ่งช้อนชาอันนั้นใช่ผงฟูใช่ไหมเฮ้ย อะไรคือผงฟูอะไรผงไอ้นี่วะ ผงฟู
เฮียอะไรเนี่ย
ผงฟู
สองนี่เฮียอะไรคือผงฟู
อ่ะ
อันไหนคือผงฟู
กูไม่รู้หน้าตามันขาวหมดเลย
มันมีอะไรบ้างที่สีขาว
มันมีผงฟูกับเบกกิ้งโซดา
เฮียละ มันต้องใส่ทั้งคู่ไหม
แต่ ต้องใส่ทั้งคู่ใส่ทั้งคู่ใส่
ได้ยินกูไหมเนี่ยได้ยินกูไหมเนี่ยมา
<laughs> ฮะ
เฮ้ยได้ยินกูดิดูทรงเหมือนได้ยินเลย
อะไรดูที่มึนๆ ใส่ไป
เกาหวยกูหน่อยดิกูข้างหลังเกาหวยกูหน่อย
อะไรขาวขาวขาว
เก่งมากเก่งมากเนียน
ฮะ มือหัน
ใส่สองอันเลยไหมสองอันใส่เลย
ใส่สองเอาใส่สองอันเลย
ใส่เลยนะ
ใส่เลย โอเค
แล้วจะให้กูหาทำเหี้ยอะไร
แล้วก็
ทุกอันก็ต้องใส่เหมือนกันหมดไอ้ควาย
ฮะ
ไม่มีอะไร
ไข่ไก่สองฟองไข่ไก่อยู่ข้างหน้าอยู่ในถ้วยเงินไม่ใช่ไข่กูไข่ไก่สองฟองตรงไปตรงไป
แหมแล้วนะอยู่ในเครื่องเงินพ่อมึงสิกูจะเห็นไหมล่ะ
ตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไข่ไก่สองฟองเยี่ยมหยิบมาตอกในถ้วยในบริเวณ เยี่ยม ทิ้ง ใน ตอกในถ้วยปึ๊บแล้วก็ทิ้งตรงข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้มาร์ค อะไรต่อ
น้ำตาลทราย150 กรัม150 กรัมเยอะมากใส่ในถ้วย มันใส่อยู่ในถ้วยเงิน
ถ้วยเงินเฮียอะไรล่ะ
เจอแล้ว ฮะ นั่นแหละนั่นแหละ
เท่าไหร่
150 กรัม
หมดเลยมันตัวมาแล้วป่ะ
อันนี้น่าจะตวงมาแล้ว หรือเปล่าวะมันดูเยอะมากนะ
ไม่เป็นไรกูว่าหวานๆไว้ก่อน
โอเค
เฮ้ยมันได้ยินกูไหมวะ มันโกงทุกคน
นมสด125 มิลลิลิตร
นมสดอยู่ไหน
นมสดอยู่ขวามือเอามือขวามือขวาตรงตรงจับขึ้นมาจับขึ้นมาปุ๊บยก เทลงไป โอ้ เก่งมากเก่งมาก เก็บมาแล้วกูเก็บมาแล้ว กล้วยหอม2 ลูกกล้วยหอมบด2 ลูกกล้วยหอมบด2 ลูก
เออ กูบดยังไงล่ะ
กล้วยหอมบดใส่ไปใส่ไป
เอาไม่ต้องบดกินแบบมี texture เอาแบบได้เคี้ยว แล้วไงต่อเอา
<laughs> ต่อไปเนยจืดละลายอยู่ในถ้วยสีเขียว
โอ้โหตัวสีเขียว
<laughs> ดูขวามือใช้มือขวาใช้มือขวามาข้างหน้าปึ๊บมาอีกมาอีกนั่นแหละนั่นแหละหยิบ
พ่อ
เทไปเทไปพอมันให้ใช่ปะวะเทไปเลยเทไปเลย แล้วก็วางคืนที่เดิม
โอ้โหกูว่ามันไม่ได้ยินจริงเพลงมันได้ยินออกมาถึงกูเนี่ย
ฮะ อะไรมาดูกูยา
ยังไงต่อ
ต่อไป <laughs> เยอะๆเยอะๆก่อน เฮ้ยเติ้ลกู <laughs> ลืมอ่านวิธีทำ มันให้บดกล้วยหอมแล้วก็พักไว้จากนั้นผสมไข่กับน้ำตาลทรายตีให้ขึ้นฟู
มันได้เหมือนกันหมดของแดกอะของแดกมึงใส่ไปมันก็ไปอยู่ในท้องมึง
อะไรของแดกอะไร
ของแดกอะใส่เข้าไปมันก็ไปอยู่ในท้องได้หมด
ของแดกจะทำให้มึงเอาตัวรอด
ได้เหมือนกัน
จะให้มึงจัน
ได้เหมือนกัน
จะให้มึงจัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวรู้ชัด
คนไปเรื่อยๆตอนนี้ไม่ทันแล้วเราต้องผสมทุกอย่างเลย
ผสมทุกอย่างเลย
คนไปคนไปเยอะๆเลย คนแรงๆไม่ใช่
คนแรงๆก็หกสิ
คนแรงๆให้เนื้อมันเข้ากัน
เออกูตำกล้วยก่อน
กูอาบน้ำร้อนมาก่อนเหรอ
เออใช่เฮียเปิดแอร์ด้วยอุณหภูมิอะไรของมึงเนี่ย
คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้ากันนะ
เข้ากันยัง
ฮะ
เข้ากันหรือยัง
ยังอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ โหกูท้อเลยเฮีย คือตีกูก็ไม่มี
ไม่คนไอ้เหี้ย หลับเหรอไอ้เหี้ยกูก็อ่านสูตรอยู่ คนสวนคนสวนคนสวน
คนสวนไหนมาเหรอตัดหญ้าเลย
อะ อะไรนะ
ตัดหญ้าเลยคนสวน
ไม่ใช่ กูไม่รู้มึงพูดอะไรแต่กูบอกไม่ใช่ไว้ก่อน เข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว
ฮะ
เข้ากันแล้วพอก่อน
อะไรนะ
กูต้องไม่ได้ยินไม่ใช่มึงโอเคเดี๋ยวเราจะตักใส่พิมพ์มือซ้าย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 นะ หยิบช้อน
โอเค
ตรงมาข้างหน้า
เดี๋ยวเราจะ ให้เปิดตา เพราะมันเหลือ30
เค เฮีย
ผมเหลือ30วิเองเหรออย่าเพิ่งจับเวลานะผมงงๆมากเลย
จับแล้วออกเลยไม่ได้ผลละ เอ้าคนบ้างนี้กูเมื่อย
ไม่เนี่ยอันนี้เสร็จแล้วใส่พิมพ์
ใส่พิมพ์นี่ใส่ไหนวะ
ใส่พิมพ์ใส่ในถ้วยกระดาษ
ถ้วยกระดาษถ้วยเงิน
แล้ว เอากระดาษ
หมดเวลา
มันต้องอบทั้งนี้เลย
แดกทั้งนี้ปะ แดกแม่งเฮียแต่ตายก็ตาย ตายกันหมดเฮีย
แม่งอุตส่าห์ทำมา
ขอต่อเวลาได้ไหม ขอปิดตาเพื่อเทพิมพ์แล้วจะรับผิดชอบ
ได้ไหม
จะกินแบบเท่าที่ทำอ่ะ
แบบ ใช่ใช่พูดไปก่อนนะ
เอางี้ว่ะเดี๋ยวฉัน ฮะ
<laughs> ยังไม่มีใครพูด
ให้เอมักอ่ะเป็นคนไม่ต้องทำอะไรยืนเฉยๆเดี๋ยวฉันเองคนเดียวยืนเฉยๆไม่ต้องช่วยอะไรกูสักนิดเลยนะ
1 2 3
มาก เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว
เฮ้ย ที่อะไรครับเนี่ย
ไม่มีอะไรโอ้สวยมากสวยมาก
เฮ้ย ทำไมเละขนาดนี้วะภาพคือครู perfect เลยอะ นี่หน้าแดกทั้งนั้น
กินน่ากินแหมอาจจะแบบมีช่วงตะกุกตะกักช้าไปหน่อยแต่ทำได้สำเร็จดี โอเคเสร็จแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวจะให้ไปอบ
ครับ
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห
ครับผม
หน้าตาเทียบกับอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือที่
ที่เราอบปะเนี่ย
น้องซื้อมาทำ
น้องซื้อมาทำ
ไม่น้องซื้อมาเทียบ
ซื้อมาเลย มาเทียบ มาดูหน้าตาของเราก็สวยนะแต่สวยในแบบของเราเว้ย
พี่หยิบไป ใช่ครับ
ชิมเลยไหม
ได้ครับพี่
ชิมของเราก่อนดีกว่าค่อยชิมของเขา
กิน ผมเลือกแบบว่าไม่น้ำตาลมากนะ
ผมเลือกอันเนี้ย ชิมนะ
ได้ครับ เฮ้ย เค็ม
เค็ม
<laughs> เฮ้ย เค็ม
แต่
อร่อยหอม
อร่อยอร่อยเฉย
คือถ้าสมมติว่าตัดเรื่องความเค็มนะหอม
เฮ้ยรสเค็มอย่างนี้อร่อยเลยเพราะว่าเกลือไม่ได้ตวงแน่เลยเฮ้ยอร่อยว่ะ
ดีดีดี
มันเป็นกล้วยแล้วก็อร่อยขึ้นนะหวานขึ้น
ใช่แล้วพอมีกล้วยแล้วดีขึ้น
นะเราชิมกันนี้
ได้
รสชาติเขาก็อร่อย
อร่อยแต่ผมชอบอันนี้
รสชาติคืออร่อยแบบเค้กกล้วยหอมมาตรฐานเลย
เค้กกล้วย
แต่นี่มันเค้กกล้วยหอมที่มึงหากินที่ไหนไม่ได้ถ้ารสชาตินี้นะถามว่ามันแบบไม่อร่อยขนาดนั้นไหมมันอร่อยนะเว้ย
อร่อยแล้วนี่หอมด้วยหอมเหมือนกัน
แต่แค่ แล้วมันร้อนด้วยมั้งมันเลยอร่อยขึ้นเออ
ใช่มันร้อนเหมือนมันเพิ่งทำเสร็จ
จริงๆนะรู้สึกว่าถ้ารสเค็มอ่ะ
ดี
แล้วโปะกล้วยทุกอันนะ
แล้วสิ่งที่ไม่ชอบคือเวลากินเค้กกล้วยหอมอ่ะชอบเจอที่ร่วนๆมาก
อันนี้หนึบๆ
อันนี้หนึบ
เหมือนแป้งยังไม่สุก
ใช่มันให้ความแบบ
เหมือนกินสลาม
กึ่งกินสลาม
สำหรับวันนี้รายการ VLOGนี้มีคนว่าง
ครับกับปิดตาปิดหูทำเค้กกล้วยหอมถือว่าสำเร็จนะแต่ว่าแค่เกลือไม่ได้ตวงเฉยๆ นะเพราะปิดตามันทำอะไรก็ลำบากจริงๆเฮ้ยทำไมอ่ะ
เกือบสำเร็จค่ะ ขอต่อเวลา2 นาทีไง
โอ้ยเฮีย มาโดนข้อนี้ว่ะได้เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันนะครับกับช่วงช่างกินช่างทำ
ได้
ได้
ไม่ต้องรอบหน้าจะคัดเจอกู
<laughs> แล้วเราลากไปตบหลังกล้องโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ